ลูกหลานที่รักสำรับวันนี้ก <c oughs> ็รู้สึกว่าการบันทึกเสียงนี่ต้องรีบทำกันหนักหน่อยเวลากาชันจะไปจะไปแม่อสอนทำงานกันวันเดียวเสร็จเสียงเสือนั้นก็ไม่มีก็ช่างเถอะก็ถือเป็นประวัติเอาประวัติของบอคุคคลคนหนึ่งคือพระเจ้ามังรายมหาราช ในช่วงระยะสองพันปีเศษท่านกาเกิดกันมาอีกครั้งการเกิดแต่ละคราวลูกหลานที่รักก็เต็มไปด้วยความลำบากยากแค้นสิ่งที่สร้างไว้ทั้งหมดอำนาจวาสนาบารมีที่มีอยู่ก็ไม่ได้สร้างให้ตัวดีขึ้นมาเลย อันนี้เป็นบทฉบับขมันดาลูกหลานที่รักที่ไม่ควรเยาะห่วงใยญขันห้าจนเกินไปงานทุกอย่างที่เรามีอยู่ถือว่าทำตามหน้าที่ตีส่วนหนึ่งก็กําลังใจก็คือความดีเราจะต้องรักษาไว้เป็นอันว่าเรารักษาความดีต้องสองอย่างคือโลกไม่ช้ำทำไม่เสีย หน้าที่พ่อบ้านแม่เรือนงกันปกครองตัวเองทาไม่ครบถ้วนทุกอย่างในด้านของความดีและศีลธรรมหากินโดยความสุจริตไม่ผิดศีลไ,ไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีของบ้านเมืองไม่ขัดคอยชาวบ้านถ้าหาว่าเป็นพ่อบ้านแม่เรือนงก็ปกครองโดยธรรมทำตามหน้าที่ รับระาชการทํางานกับเจ้านายทํำด้วยดีว่าคิดว่างานนั้นเป็นงานของเราสร้างเขาให้มีความสุขให้มีกําไรผลกําไรมันก็ตกมาถึงเราเองนี่คนดีเขาคิดแบบนี้ดังนั้นขอลูกหลานขอลูกที่รักทุกคนของพ่อ ที่ทุกคนตั้งใจทำความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความดีที่คาดไม่ถึงนั่นก็คือปัญญาสมาบัติทั้งหญิงและชายแต่ไปที่น่าแปลกอย่อยางหนึ่งลูกของพ่อเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายและผู้หญิงทุกคนก็มีความเข้มแข็งไม่ต่างผู้ชาย ถ้าดูดูแล้วรู้สึกว่าอยากเก่งกว่าผู้ชายก็มีมากยังเปรียบเทียบงานกันที่แม่อสอนผู้หญิงผู้หญิงเก่งเป็นพิเศษแต่สำหรับผู้ชายก็เก่งตามหน้าที่เรียกว่าต่างคนต่างดีอย่างนี้ดีแต่ทำแล้วก็จงอยา่าเกาะแต่คืนเกาะไม่อย่าเกิดดูพระเจ้ามังรายมหาราชเป็นสำคัญ เกิดไม่ได้หยุดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดไม่ได้มีความดีอะไรเกิดแต่และคราวก็เป็นเป็นปัจจัยของความทุกข์หวังความสุขให้แก่บุคคลอื่นทำให้เขาเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วในะที่สุดเมื่อตัวตายไปความมั่นคงนั้นก็สลายไปไม่มีใครเขารักษา ถ้าบังเอ,อิญลูกจะกะิบแบบนี้ขึ้นมาบ้างก็ต้องถือเอาพระเจ้ามังรายมหาราชเป็นเหตุถือว่ามันเป็นธรรมดาของโลกจะต้องเป็นอย่างนั้นโลกมีความไม่เที่ยงต่อมาเมื่อท่านประกาศพรตร,ตรัดมาอย่างนั้นท่านก็รับการจุติเรามาเกิดเป็นลูกของแม่ทัพที่เขาเรียกกันว่าขุนไกร ตอนนี้ประวัติคุ้งไกลหรือประวัติคนแผนต่างคนต่างก็ทราบกันดีแต่ว่าประวัติคุนแผนตามแบบฉบับ <c oughs> ที่สุนทนผู้แล้วใครเขียนไว้ไม่ถูกเกินพอดีไปเป็นนสศออันเล่นเป็นนิยายก็จ้างก็ถือเร่เนื้อแท้จริงๆคนในสมัยนั้นมีระเบียบวินัยมาก อีกก็บอกว่าคุณช้างไม่ดีแต่ความจริงคุณช้างเป็นปยาปยาพานุมาตรคุณแผนต่อมาขั้นสุดท้ายเป็นพระยาเจ้าพยาการบุรีตอนนี้ก็มารวบรวมกำลังของเมืองไทยอีกเพราะว่าในสมัยของคุณแผนนั่นรู้สึกว่าไปตีเมืองเหนือเมืองใต้ตีกันไม่หยุด ทำมาคนไทยที่แตกแยกอ,ออกไปกลับเข้ามาเป็นปึกแผ่นตามเดิมสำหรับเรื่องนี้ท่านท้าวบะกาพรมท่านบอกว่าคนนี้เขาเขียนเรื่องคนชาค่างคุแผนนั้นเขียนไม่ถูกแต่ก็ไม่ควรจะไปตำหนิเขาเขาเขียนเพื่อความสนุกคุณช่างเป็นคนดีเป็นคนไม่มีลกูก <c oughs> คุณแผนก็เป็นคนดีเป็นคน,คนมีลูกมากความจริงสับว่าคุณช่างก็ดีสับว่าคุณแผนก็ดีไม่ได้มีในรรมเนียบของราชการในรรมเนยบของทางราชการทั้งสองคนนี้เป็นพยาดีกันหนึ่งคู่แล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาก ตามที่ท่านประกาศพรหมบอกต้องบอกว่าคุณช่างมีอายกุแก่กว่าคุณแผนหนึ่งปีเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักมากคุณช่างเป็นต้นตะกูลของเศรษฐีเป็นตระกูลของเศรษฐีที่เรียกกันว่าขุนช่างก็เพราะว่าตะกูลนี้เป็นคนหาช่างให้แก่พระราชาตั้งแต่สมัยโู่ เมื่อได้ช้างมาแล้วก็มีการฝึกช้างควบคุมช้างเรียกว่าเป็นหัวหน้ากองช้างแล้วว่าขุนอะไรหัวหน้ากองช้างก็อะไรกันกขาจริงเรียกว่าขุนช้างสําหรับบอกว่าขุนแผนนั่นเป็นแม่ทัพอยู่ในระเบียบมิไหนมีต้องอยู่ในแบบแผนกดข้อบังคับจะให้นามว่าขุนแผนตามศัพท์ของชาวบ้าน แต่ว่าตามสาสตทางรายกการเขาตอนแรกดูจะเป็นหลวงอะไรไม่ทราบแล้วมาเป็นพระบรมราชภารินทร์ต่อมาก็เป็นมิยาการบุรีแล้เป็นเจ้าพยาการบุรีไม่ช้าก็ตายเป็นนั้นว่าพระเจ้ามังรายมหาราชตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย ตอนนี้จะว่ากันไปจะเป็นการหักล้างความชั่วร้ายของขุนช้างสักหน่อยที่เขาว่าคุณช้างโกงเมียคุณแผนคุณแผนก็ไปขโมยเมียของตัวเองมาจากคุณช้างเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ตามประวัติที่ท่านประกาศพงเขียนนบอกไว้ท่านบอกว่าไม่เป็นเช่นนั้น คุณแผนเป็นคนมีลูกมากเพราะว่าคุณแผนเป็นคนมีเมียมากที่มีเมียมากก็เพราะว่าเป็นคนมีคาถาคมดีเป็นแม่ทัพแม่ทัพนี่ไม่ใช่วันหน้าบึ้งขึงจอมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนก็นมีแต่ความแช่มชื่นเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปดังนั้นเมื่อชาวบ้านรักได้สาวๆก็รักได้เหมือนกัน เมื่อสาวสๆรักได้พ่อแผนหนุ่มเมียเผลอก็รักได้เหมือนกันยันั้นพ่อแผนจึงไม่ได้มีเมียแต่เพียงสองคนราวทองกับพิมพิลาไลความจริงคุณแผนมีเมียมากกว่านั้นราะว่าฐานะคุณแผนก็ไม่ได้ยากจนเข็นใจตามโบราณคดีที่ได้เขียนไว้ ขุนช้างท่านบอกว่าถ้าเจ้าแผนมันไม่จับจายใช้สอยมากมันรวยกว่าท่านแต่ที่ว่าอย่างจนก็อยู่ในท่านกหาบดีขนาดสูงแต่สำหรับคุณช้างเป็นคนไม่มีลกูกเกิดเธอเลยถือลูกของคุณแผนเป็นลูกของขุนช้างไป เวลาตอนเชา้าคุณช่างก็จะต้องสั่งคุณใช้หุงข้าวมากๆแกงมากๆาก,ากทำขน,นมมากมากปเดี๋ยวโูกไอแผนมันมามันจะไม่มีอะไรกินลูกคุณแผนเวลาไปถึงคุณช่างก็คุณพ่อแบบนั้นคุณพ่อแบบนี้คุณพ่อเป็นคนไม่มีลกูกคุณพ่อก็เอออุ้มลูกจูนหลานเป็นแถว ลูกคุณแผนต้องการอะไรคุณช้างหาให้ทั้งหมดนี่เป็นอันว่าปรากฏว่าเขาเป็นคนดีกันจริงๆแต่ว่านังสือที่เขียนไว้น่ะสิม่ได้ดีตามนั้นคนเวลานั้นอยู่ในระเบียบกลอบพระธรรมวินยัยดีมากมีขนบประเเณีนแล้วมีขนบตาเนเยีมนเยมแบเมบเพณีดี แล้วก็พระราชามีสิทธิสังตัดหัวก็าแบบสบ,สบายๆถ้าไปทำอย่างนั้นรวมความว่าชาติที่เท่าไรเนาะท่าที่แปดก็มาเกิดเป็นขุนแผนหรือพระยาการบุรีตอนนี้ก็มานั่งรวบรวมกำลังพลอาศัยที่มีวิชาการมากเป็นนักรบเก่ง ล่องหนหายตัวได้สะดอกกลอนได้สร้างหุ่นพยนต์ได้ทำอะไรได้แบบแปลกการตีการยกทัพไปรบทัพจับศึกก็ว่าใช้กำลังุลมากก็าสามารถจะสู้กับข้าศึกได้พูดแล้วก็เหนื่อยใจเป็นอันว่าพระยา,าบางรายพระเจ้าบางรายมหาราช ในช่วงนยะไม่กี่ปีนะักท่านก็ว,ว่ามาถึงแปดทุนแล้วหลังนี้สุดตอนที่เป็นเจ้าพยาการบุรีก็ไปจำสินที่พวกเขาชนไก่จังวัดกาญจนบุรีแล้วก็ตายในถิ่นที่นั้นด้วยกำลังของชาญตายแล้วก็ไปเป็นพรหมในช่วงนี้แลหลังนั้นต่อมา ก็ปรากฏว่าในวาระที่เก้าก็เห็นเยเป็นราชการที่เก้าวองนะตอนนี้ก็ไปนั่งอยู่ที่พรมนิดหนึ่งมองดูลงมาดูประเทศไทยอาศัยมีใจห่วงใยพระพุทธศาสนาเกินว่าเอ๊ะถ้าไม่ลงไปน่ากลัวจะไม่ดี ต้องเข้าเข้าไปช่วยกันพยุงพยุงทั้งชาติและศาสนาและให้ความเป็นอยู่ได้ดีสักสักหน่อยอีตอนนี้เรียกว่ามาช่วยมงหลังคาโอ้ลังคาฝนมันรั่วแต่ว่ายังไม่ถึงก็จะพังก็ถอยหลังมาเกิดเป็นลูกของวัตวัมีนามว่าพระบรมไตรโลกนาถคันนี้มาเป็นพระจเจ้าแผ่นดิน ประวัติของพระเจ้าบรมไตยโลกก็นาจเป็นยังไงบรรดาประชาชนชาวไทยก็รู้อยู่แล้วนี่เป็นอัมบัิย่องมาถึงครั้งที่เก้าหลังจากที่เป็นพระบรมไตยโลกก็นาาตามสมควรเวลานั้นอย่าลืมนะว่ามีพระอรหันต์อยู่มากคนเวลานั้นเป็นยังไงยังไงก็ช่างเถอะเขาก็พยายาม พยายามทาตามความเป็นจริงให้ความโลภโมโทสันแย่งแย่งกันไปแย่งกันมาสมัยกรุงศรีธยาเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าลำคาญวงวายกษัตริย์เปลี่ยนกันไปเสมอเสมอรู้ว่ารู้สึกว่าใครๆก็อยากจะเป็นกษัตริย์เห็นว่าเป็นของดีบางคนก็เป็นได้ไม่กี่ปีก็ตายก็ยังอยากจะเป็นกันก็แปลก ตำแหน่งกษัตริย์เป็นตำแหน่งที่มีความหนักมากแต่ก็ยากปิงกันก็ช่างเขามันไปก่อเครื่องกรรแลัาจะเป็นบุญบาสนาบารมีของเขาก็ได้มาวาราที่สิบก็มาเป็นคุณเหล็กตอนนี้เกิดควบคู่กับกันกับพระนารายมหาราชรุ่นราวคราวเดียวกัน คุณเหล็กกับคุณปานเป็นพี่น้องกันต่อมาก็เป็นเจ้าพยาโกสาหเหล็กถ้าสมัยหลังน้องก็เป็นเจ้าพยาโกสาปานเจ้าพยาโกสาหเหล็กนี่ทำอะไรบ้างตามประวัติศาสตร์เขาบอกอยู่แล้วแต่ว่างานจริงๆทําทำมากกว่านั้น มีงานหนักมากเจ้าพยาโกสาเหล็กนี่เป็นเชื้อสายมาจากสุขโขทยัยตอนนี้ก็มาดึงไทยจะขยายไทยให้เข้าสู่สภาพปกติตอนนั้นเขาก็ไม่สู้จะปกตินักเจ้าพยาโกสาเหล็กก็บเจ้าพยาโกสาปานเคยเดินทางถึงต่างประเทศ รู้สึกว่าทั้งสองคนนี้มีเป็นคนมีฝืมือดีเป็นที่ไว้วางพระราชยาไทยของเจ้าพญยาของของพระราชามากขาสสมเด็จพระนารายมหาราชอันดับแรกเป็นเพื่อนเล่งกันต่อมาก็เป็นหัวโมทะลงฟันเป็นคนมีฝื้มือดีต่อมาก็เป็นแม่ทัพ เแม่ทับสมัยนี้ก็รู้สึกว่ามีแม่ทับในกองที่มีความเก่งๆมีงยีมากหลายท่านด้วยกันอย่างพระยาวิชัยดับหักแล้วก็ใครจะใครบ้างหลายคนด้วยกันไม่ใช่เก่งคนเดียวคนเก่งคนเดียวนี่เก่งไม่ได้เว้นว่าทำมาทำไปก็ปรากฏมาในบ้านปลายของชีวิต อัลาราชกิจเจ,จอราชการเพราะว่าเป็นคนแก่ตอนนี้ก็จำศีลภาวนาเจริญพระสมถกรรมฐานมีปัสนากรรมฐานมัาานเป็าานศีลมันเป็นทา,านตามปกติตามวิสัยของคนแก่ตายจากขุนเหล็กแล้วก็เลยไปเป็นพรมตามเดิมนี่เป็นวาระที่สิบ มาระที่สิบอ็ดขอไล่ตามลำดับก็มาเป็นพระยาศีสิทธิสงครามคือเป็นขุนดาบของพระเจ้าตากสินขุนดาบพระจำองค์พระเจ้าตากสินก็อยู่ในกองทัพหลวงสำหรับทัพเวลานั้นก็แบ่งออกไปทัพของวางหน้า แล้ทัพของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็ทัพหลวงสำหรับทัพหลวงนี่เป็นทัพซ่อมเวลาเข้าตีข่าศึกเมื่อข่าศึกมาสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกโดยเจ้าัญาสุรสีก็จะต้องนำทัพเอาไปก่อนตางกำลังทหารที่มีอยู่พระเจ้าตากสินอยู่ข้างหลังก็เกณฑ์นคนเข้ามา บางครั้งก็พระองค์เสด็จเองพระองค์ก็ใช้ให้ไปให้ในายทหารคู่คู่พระไทยสิบคนของพระองค์นํากําลังกองทัพไปตามสมควรแต่รู้สึกว่าทั้งสิบท่านท่านบอกว่าเป็นบุคคลที่มีฝีมือดีมากรบคําว่าแพ้ไม่มีเข้าที่ไหนต้องพังที่นั่น ฟิลนักกนัก,นกรกทั้งสิบท่านนี่ถามท่านแล้วท่านบอกว่าหนึ่งพยาสีสิทธิสงครามสองพยาปราบอริราชศัตรูสมพยาศัตรูพินาศประชาพยาอริราชศัตรูพยาปราบอริราชศัตรูตรรรรตรนีน่เสริม นายกยาองค์อาาจราชสงครามไม่เกิดพยายามสามพยายาสามเมืองในย,ย่อไม่เกิดพญาพนนราชบาตแล้วก็ไพรีพินาศสัญญาวยดนี่ไม่มาเกิดพยาปราบราชพยาปราบราชสปัจามิตรอันนี้ไม่มาเกิดราพยา ราชมิตรราชาพระราชาชมิตรราชาหมายความเป็นมิตรราชาไม่เกิดพญามหาวิชัยสงครามไม่มาเกิดพญาฆ่าศิษขามพินาตขามอำนาจอันนี้ไม่มาเกิดตอนนี้ก็มาเป็นพญาศรีเิทษฐสงครามในวาระที่สิบ พญาศิสิธิสงครามนี่เป็นมื่นดาบที่ดีข้าพเจ้าตาสศินมหาราชรวมด้วยกนเนัน่งสิพญาด้วยกันในเมื่อพระเจ้าตักสินมหาราชทรงสิ้นอำนาจความจริงการสิ้นอำนาจข้าพเจ้าตากศินมหาราชนี่ตามประวัติศาสตร์ที่เขียนผิดความจริงคนเขียนประวัติศาสตร์ไม่เขียนผิด เขียนถูกแต่ว่าเขียนถูกตามรับสั่งของพระเจ้าตากสินกับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแต่หาว่าเขียนถูกตามเรื่องราวประเทศไทยเราอาจจะต้องย่อย,ยับเพราะเวลานั้นเป็นการแสดงละครกันอย่างดีมากเพื่อได้ว่าพระเจ้าตากสินมหาราชตอนนี้ขอพูดสักนิดหนึ่ง หรือว่าท่านบางรายมหาราชท่านไม่ได้มาเป็นกษัตริย์แต่ว่ามาเป็นคู่มือของกษัตริย์คู่พระไทยของกษัตริย์อันนี้ก็ใช้ได้เพราะว่ามาสมัยนีเ้เห็นว่าบ้านเมืองระยับเยินมากแต่กร,กระจายไทยไม่เป็นไทยก็จำต้องมารวบรวมไทยตอนที่ก็มา เร,เรื่องของละครก็มีว่าพระเจ้าตากสินมหาราชอายุธยาเราแตกครั้งหลังเพราะอะไรเพราะว่าคนไทยไม่มีความสามคัคคีไม่รักความเป็นไทยคล้ายกับคนไทยสมัยใกล้ๆปัจจุบันที่ชาวบ้านเขาไม่รู้จักว่ารัฐธรรมนูญเป็นยังไงก็ร้องเรียกรัฐธรรมนูญ ชาวบ้านเขารังเกียจสมาชิกสภาผู้แทนแนิติบัญญัตเขาว่ามามา,มาควบคู่ควบเขี่ยวเข็งเขาเข้าไปแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้แทนจริงๆไปกอบโกยอำนาจไปกอบโกยทรัพย์สินทำให้เขาเสียหายมากแล้ววกนี้ก็เรียกอำนาจต้องการจะเป็นผู้แทนแน,นิติั แล้วคนนี่เป็นผู้แทนสันดอนให้คำมั่นสัญญาก,กับประชาชนเขาเวลาเข้าไปทขาเลยอยากเป็นรัฐบาลแทนที่จะเข้าไปควบคุมรัฐบาลเป็นตัวรัฐบาลเสีเองความมุ่งหมายปลายทางที่ประกาศรับรองไว้กับประชาชนก็ไม่ตรงกับความมุ่งหมาย นั้นหาว่ายิ่งการเมืองการเมืองของปร,ประเทศใดก็ตามถ้าเป็นพรรคเราก็ยังไม่เรียกกันว่าประชาธิปไตยถ้าเป็นพรรคเป็นกลุ่มเขาเรียกคณาธิปไตยแต่ว่าอย่างไหนจะดีและไม่ดีนั้นไม่ขอวิจารณ์ในผู้ตามศัพถ้าต,ตามศัพท์ก็เรียก,กว่าคณาธิปไตย แต่ว่านา,นาคนาธิประายดีหรือว่าประชาธิปไตายดีก็เป็นเรื่องของการเมืองไม่เกี่ยวข้องนนในเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชท่านเป็นคนรักชาติเมื่อสงครามกศิติยาต้องแตกครั้งหลังเป็นเรื่องการยับยืนมากถ้าพระองค์ไม่แก้ไขก็ลำบากพระองค์มีกำลังเพียงห้าร้อยคนตีฟันฝ่าข่าสึกออกไป รวบรวมกำลังคนได้ไม่เกินห้าพันคนเข้ามากู้กลึงรงปเสตียาสามารถโค้ไทยได้ทังชาตินี่เราก็ต้องถือว่าเป็นบาร,รมีของพระเจ้าแผ่นดินนี่สามารถรวบรวมคนสำคัญอย่างสมเด็จพระติยอดฟาจุลาโลกคนดีสมเด็จพระราชวังบวรคนดี นี่ต้องถือว่าเป็นคู่บารมีเป็นคนที่มีบุญคุณกับประเทศชาติมากเวลานั้นคนขายชาติไม่ก็มีสมัยยาแตกมีแต่สมัยหลังนี้ถ้ามีคนขายชาติพระเจ้าตากสินขาสำเร็จชอบธรรพุทธ,ธิ้าฟยาจุลาโลกก็ทรงจัดกํำจัดทิหมดคนที่โคตรยศอย่างพระยาสังก็ถูกประหารชีวิต นี่ความจริงการปกครองกันต้องทํากันอย่างนี้มันถึงจะถูกไม่ควรยะปลอยให้พวกขอมเก่าเข้ามาทําลายชาติเวลานี้เรามักจะนิยมขอมเก่ากันทั้งๆท,ที่มันทําลายชาติไท้พีนาฏจนนันหลายวาระแน้วมันก็อ้างว่าจะทำโน่นจะเริญจะทำนี่จะเริญแต่ก็บนทําลายทุกอย่าง ละครสมัยนั้นที่สแสดงกันก็หมายความว่าเมื่อพระเจ้าตากสิกนเข้ามาเป็นกษัตริย์พระองค์ไม่ได้เป็นลูกกษัตริย์ไม่ได้มีราชสมบัติอะไรมาก่อนการรบพัดจับศึกท่านนึกดูท่านเป็นพ่อบ้านเพียงแค่พ่อบ้านแม่เลืองก็รู้จักว่าการจับใจ่ายใช้สอยมันมากมายเพียงใด แต่ได้ว่าถ้าเรื่องของประเทศมันจะจ่า,า,า,ายจะจ่ายใช้สอยมากมายเพียงไหนเงิงนที่ใช้สอยเบี้ยหว,วัดเบี้ยบำนาญคาเดรัารของท่ากนก็ไม่มีวันนี้สุดในในฐานะที่ท่านมีเชือสายเป็นจีนมาก่อนท่านเยงต้องอาศัยเชือสายของจีนพของจีน เขายืมสตังก็มาให้กก่การาชการเขาอยังเป็นหนี้เบี้ยบัดเปรียบนายเขาอ,อยู่มากฉจกนั้นมาบ้านปลายของชีวิตท่านยึงคิดว่าถ้าเราจะเป็นไอสัตว์ต่อไปเราก็ต้องใช้หนี้เขาแล้วก็เงินไม่มีจะใช้หนี้ยังในเรียกสมเด็จเจ้พาพญาาหากา์ศึกคือพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกข้าบัาเฝ้าพระองค์สนิด็จจ่องเดียว <c oughs> แล้วให้ทรงเครื่องรบอกขัดดาบมาด้วยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกก็แปลกใจว่าคงยจะมีเรื่องอะไรให้นข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าพระเจ้าตากสินรมทับอยู่ในห้องพระแต่องค์เดียวทรงขาวนั่งชักรูปกรรมพระพุทธยอดฟ้าเห็นท่าแบบนั้นก็ไม่กลายย้าจะเข้ามาก็ขัดดาบ เมื่อพระเจ้าตากศิลเห็นข้าวก็ส่งเรียกพระดวงเลยเข้ามาสิความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาดาบเข้ามาด้วยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจะถอดดาบเก็บพืองนอกก็จำต้องถือเข้ามาวางดาบบางห่างเขาคลายเขาไปหมอบเฝ้าท่านก็บอกหยิบด,ดาบมาให้ไกลสาเร็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็มือกระทุ่งดาบออกนอกประตูไป ในฐานะที่พระมหากษัตริย์ประทับอยู่พระองค์เดียวการพรื้นดับเข้าไปอย่างนั้นย่อมไม่เหมาะและอยู่ในชุดรบแล้วก็สมเด็จพระเจ้าตาสินก็เลยถามว่าดวงอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหมท่านก็กาบทูลว่าไม่เคยคิดพระพุทธเจ้าค่ะพระเจ้าตาสินก็ทรงตรัสว่าดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เล้วทรงเล่าเรื่องตามความเป็นจริงให้ทราบว่าไม่กี่วันเจ้าสัวเขาจะมาทวงเงินเขาด้วงก็รู้แล้วนี่ว่าฉันเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยากจนที่สุดไม่มีทรัพย์สินที่ไหนมาเลยต้องกู้เงินเจ้าสัวเขามาจับจ่ายใช้สอยเวลานี่เมียวัดเมียบัานเมื่เมียวัดด้เงินเดือนเมไรกับเงินปีเข,ขาเขาอะไรการก็เป็นหนี้อยู่มาก ยังชำระไม่หมดการรบพัดจับศึกก็ไม่เสร็จทำอยูตอ่ตลอดเวลาการจับจ่ายใช้สอยมันก็มากถ้าฉันเอาเงินใช้หนี้เขาก็ไม่พอเราก็ต้องกู้หนี้เขาใหม่งเงินเก่าเราไม่มีให้เขาเราต้องดอกเบีย้ยแค่นั้นหนักมากถ้าอะไรคนดีด้ดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินระบรรดาลูกรักของพ่อ สำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่านี่พ่อบันทึกวันเดียวนะหกเทพเนี่ยเวลานี้หมดเวลาแล้วฟังหน้าหลังต่อไปเป็นหน้าจบเรื่องราวต่างๆนี่พูดมายยอๆก็พอแย่ทราบว่าบุคคลคนเดียวคือพระเจ้ามังรายมหาราชทั่วะยะเวลาสองปีสองพันปีเศษก็เกิดที่ตั้ง1ิบสองครั้งถ้าฟังหน้าหลังต่อไป